The sky, life,
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับช่องรายการหิวข้าวขาหมูนะวันนี้ก็จะมาเล่น Hearts of Iron 4 กันต่อเลย จาก EP ที่ผมแบบไปลง Stardew มาเนาะก็กลับมาที่เกม Hearts of Iron กันบ้างเดี๋ยว Hearts of Iron งอนเอานะ ตอนนี้ก็คือ ผมเนี่ยไปเล่นนอกรอบมา สักแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็จัดเป็นทหารก็คือใส่เป็นประแจเข้าไปนะครับแล้วก็สารวัตรทหารทั้งหน่วย Infantry แล้วก็หน่วย Division เลยหน่วย ใช่ของหน่วยรถถังผมจัดเป็นประมาณนี้ โอเคครับตอนนี้สถานการณ์ผมขอเล่าก่อนตอนนี้คือกองทัพเยอรมันเนี่ยทำการบุกเราแล้วนะครับตอนนี้ตรงยูโกนี่เผื่อเราไว้ได้ด้วยซ้ำเดี๋ยวผมจะมากดเข้าสงครามกันเลยสงครามนะตอนนี้ผมจะอธิบายว่ามันเละไปหมดแล้วเยอรมันไปทางฝ่ายเยอรมันทำสงครามกับสัมพันธมิตรแล้วก็สหภาพโซเวียตก็ทำสงครามกับสัมพันธมิตรเหมือนกันก็คือตอนนี้อังกฤษโดนลุมครับแต่ตราบใดที่อังกฤษยังมีกองเรือก็ทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดีตามนั้นยกเว้นที่จะมีวีรบุรุษอย่างเราอะเข้าไป เข้านี้เลยนะเข้าสงครามเลยนะเยอรมันเรียกแล้วเข้าสู่สงครามครับเราเข้าเลยไหมเข้าเลยก็ได้เนาะคนดูจะได้ไม่เปื่อยด้วยเดี๋ยวเราเอากองทัพเราเนี่ยเอามาดันแนวนี้ครับเผื่อเราจะได้แบบเปอร์เซ็นต์ส่วนเครื่องบินผมเนี่ยโอ้ยไม่ต้องคุมหรอกเดี๋ยวให้เขาคุมกันเอง ส่วนแอฟริกาเนี่ยมีแววนี่จะดันไม่เข้านะปล่อยให้เขาดันมาโหได้ดีบาวันนี้มันแย่มากเลยโอเคครับเริ่มภารกิจอันใหม่แล้วภารกิจของบริโตมุสโสลินีนะฮะโอเค ภารกิจต่อไปก็คืออะไรอันนี้ล้มเหลวไปแล้วเครื่องดัดแต่งโลหะขั้นสูงนี่เราต้องวิจัยอันนี้ครับตอนนี้กองทัพเรามาถึงแล้วนะฮะส่วนหนึ่งแต่ไม่มี supply อุ้ยเขียวนะเป็นไง ทุกคนมาว่าดูถูกกองทัพอิตาลีกาดนะครับทุกคนดูไว้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน กองเรือผมขอเรือน้ำหน่อยเอามาปิดอ่าวนี่เลยนี่ปิดเลย เพราะถ้าเราตัด supply ได้พวกอังกฤษที่มันยกพลขึ้นบกมาอะไรอย่างนี้เขาจะตายหมดเลยนะถึงเราจะไม่มี supply ก็เหอะแต่ก็ไม่เป็นไรเซอร์เบียยอมจำนนครับที่แรกเลยไม่กล้ากองเรือไปวัดกับมันอ่ะตอนเนี้ยคือกองทัพเรือเราผมไม่ได้จะดูถูกนะคือกองทัพเรือเรายังแบบอ่อนอยู่อ่ะประสบการณ์ยังน้อย ขนาดเรามาตัด convoy นะอังกฤษมันส่งมาแบบบุ้มปั๊มซัมเบ้เลยอ่ะ คือตอนเนี้ย supply เราไม่มีครับที่แนวรบอ่ะ ก็คือขาดแคลนหนักมาก เรียบร้อยครับเมืองหลวงแตกแล้ว มอลตา บอสเนี่ยยอมจำนนตอนนี้คือยอมจำนนกันไปแล้วนะยอมกันหรือยังพูดถึงเรือน้ำผมไม่ได้ผลิตเลยนะเรือน้ำผมไม่ได้ผลิตเลยนะ เดี๋ยว ผมเห็นอะไรแปลกๆเมื่อกี้โปแลนด์คอมมิวนิสต์ เข้าร่วมสัมพันธมิตรถ้าเราได้ฝรั่งเศสเข้าฝ่ายมาอีกฝ่ายหนึ่งคือจะดีมากเลยโอ้โห คอนวอยอังกฤษนี่แบบว้าวุ่นกระจิกกระจุยเลยนะเนี่ย กองทัพอิตาลีเราตายไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยตายไป60,000นะทุกคนจะมาดูถูกกองทัพอิตาลีเราไม่ได้นะครับแต่ผมฆ่าทหารอังกฤษตายไป70,000แล้วนะ75,000แล้วนะ ทุกคนมาว่าแบบปืนฉีดปวกไม่ได้นะครับอันนี้ ไม่ได้นะ พอดีผมก็โหดเกินไงอิตาลีผมมันเก่งเกินโทษทีโทษทีโทษที โปแลนด์อยู่ฝ่ายแล้วครับตอนนี้คือมหาอำนาจกลางนะฮะโดยไม่ใช่ออสเตรียฮังการีฮะเนี่ยยิ่งกว่ามหาอำนาจกลางอีกเนี่ย ขออะไรก็ได้ อย่าให้อเมริกามา ถือว่าฉันขอ ส่วนมากกองเรือเราก็คุมได้อยู่นะแถบนี้รู้สึกทางอังกฤษไม่ได้ส่งอะไรมาเยอะแยะนะจะส่งเป็นเรือนี้มาเฉยๆเรือคุ้มกันอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะแต่จะไม่ได้ไปส่งเรือหลักเข้ามาเรือหลักพวกเรือบรรทุกเครื่องบินอาจจะส่งเข้ามาครับแต่ไม่ได้ส่งเข้ามาแบบเยอะแยะจัดจ้านอะไรขนาดนั้นเอาแอลเบเนียกันครับตอนนี้จริงๆบางคนกดตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ได้กด ไม่เป็นไรสวีเดนเข้าร่วมสัมพันธมิตรไอเดียโคตรตัวเหลี่ยมเลยนะสวีเดนอ่ะผมขอเอากองเรือนี้แยกออกมาเลย แล้วก็มีหน้าที่ใหญ่ก็คือผมจะเอามาตัด supply เยอะที่สุด เอ้าไปโดนเรืออังกฤษดักเฉย โอ้เรียบร้อยทุกคน โดนเลยโดน โอ้โดนพังไป12ลำ เยอรมันเอาใครเข้ามาอีกแล้วโอ้เยอรมันยึดอันนี้ได้แล้วนะครับ โรมาเนียคือตอนนี้สัมพันธมิตรอ่ะได้พวกแถบบอลติกไปหมดเลยทุกคนตอนนี้สุดยอดคำเดียวสุดยอดมากคือที่ผมห่วงตอนนี้คือกองเรือครับผมไม่ได้ห่วงเลยผมห่วงกองเรือเฉยๆเลยตอนนี้เนี่ยมันเริ่มถอนทหารแล้ว ดันเข้าไป ตรงนะตอนนี้คือเรือน้ำผมเริ่มขาดแล้วโอเคคอนวอยอังกฤษนี่โดนตัดเรื่อยๆเลยนะตอนนี้ทหารอังกฤษโดนล้อมนะ ส่วนมากก็จะเป็นแคนาดานะเคยจักรภพไปโดนล้อมไปเยอะที่สุดส่วนไอ้พวกอังกฤษเนี่ยมันเอาออกไปทันนะฮะ ตอนนี้ยึดได้แล้วยึดได้แล้วชิวๆเลยสุดท้ายเราก็ต้องมาทำสงครามกับอังกฤษตอนนี้ขอฟื้นกองทัพก่อน ตอนนี้ตรงอียิปต์เนี่ยดันเข้าแล้วนะ ผมขอดันแบบ เต็มระบบเลยแล้วกัน ส่วนกองเรือผมขอเครื่องบินนิดนึงมาสนับสนุนแนวรบหน่อยครับ จากของที่เราติดลบนะฮะตอนนี้คือบวกละแต่จะไปที่หนักเลยรถบรรทุกแทนตอนนี้เมื่อกี้ผมไปจัดแปลนมานิดหน่อยก็คือใส่เรือดำน้ำนะเรือดำน้ำปี36โดยจะปรับปรุงใส่เรดาร์เข้าไปเอาง่ายๆคือเรือดำน้ำกูทันสมัยอะ ตัวเรือเก่าแต่ข้างในกูทันสมัยอะถ้าถามว่าทำไมหรองบประมาณไม่มีว้าย ตัวนี้ค่าอำนาจของไอ้มุโสเราแม่งลดขออนุญาตเพิ่มก่อน อันนี้ส่งของไปสนับสนุนอันนี้ บัฟตัวมุโสเองมันสุดๆเลยนะ ดันเข้าไหมเข้า เพราะมันไม่มี supply เราก็ไม่มี supply เหมือนกัน แต่เรือดำน้ำตัวนี้คือผมต้องเอาจริงๆว่ะไม่เอาไม่ได้ไอ้ตรงนี้คุณเราควรเอานะไอ้มอลต้าเนี่ยเราควรเอานะ ขอมันมีหน่วยปะ ขอสัก2หน่วย เอ้ยผมขอ4หน่วยเลย 4หน่วยยกให้ขึ้น ขอละ จริง ต้องเอาให้ได้ ไม่เอาไม่ได้เนี่ย ทั้งกองเรือทั้งอะไรอย่างเงี้ย ฐานทัพอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ตรงนี้ไง มันใกล้บ้านเราที่สุด กลัวเว้ย ถ้ามันจะยกพลขึ้นบกเป็นผมก็ยกไม่ตรงนั้นแหละ ญี่ปุ่นยื่นมือเข้ามาช่วย yes แล้วมันก็ตีจีนยังไม่แตก yes เจริญแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าฉันนะปล่อยไปก่อนนะเธอ ฉันนะปล่อยไปก่อน เอ้าทำไมผมลืมกดเรือวะ เฮ้ยผมลืมกดเรือ นี่ เรือมันลดนะ เพราะเราอะไร เพราะอะไร เพราะผมอะปรับเป็นโจมตีเรือด้วย ให้ทิ้งระเบิดใส่เรือด้วย โอเค เพิ่มเข้ามาด้วย แต่ถ้าผมเพิ่มอันเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบท่อตอร์ปิโดอะ อย่างนั้นอะ ควรใส่ที่สุด ใช่ ควรใส่ที่สุด เอาตรงๆปะ ตอนเนี้ยความรู้สึกผมอะ ก็คือตอนเนี้ยอังกฤษมันค่อนข้างเสียท่าเราให้เยอะมาก เสียท่าเราเยอะมากเลยนะ ทั้งโดนจมโดยแบบคอนวอยอะไรเงี้ย โดนจม แต่เราเสียแค่เครื่องบินทิ้งระเบิดอะ แต่มันเสียเป็นคอนวอยทั้งลำหนึ่งอะ ลำสองลำอะ โดนแล้วมันโดนหนักด้วยนะประเด็นอะ คอนวอยนี่หนักนะ เรือมัน เครื่องบินมันผลิตใหม่อะก็ได้ มันผลิตตอนไหนก็ได้ โอเค ตอนนี้คือผมล้อมทหารอังกฤษได้นะฮะ ก็คือ3กองตรงนี้ ตีเลย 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 แต่ทหารเรามากันทันอยู่แล้ว เจ้าน่ะ โดนแล้วล่ะอนาคิน <laughs> เราต้องเล่นอย่างนี้กับพวกอังกฤษนะฮะ ต้องเล่นอย่างนี้จริงๆ หน้าน้ำเราคลองไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตรงกองเรือตรงเนี้ย เอามาคุ้มกัน สนับสนุนการยกพลขึ้นบก ไป ยกขึ้นไหมก่อน ของหน้าน้ำได้ 6% โอ้ my god โอ้ my god ขอเอาจู่โจม เอ้ย ไม่ใช่จู่โจม เอาคุ้มกันก่อนนะ เอามาคุ้มกันก่อน ลองดูก่อน หนักกว่าเดิม 3% เรือบรรทุกเครื่องบินเราเสร็จแล้วนะตอนเนี้ย ทางที่ดีไปอยู่โรมเหอะใจกูหวั่นไหวว่ะ ใจกูหวั่นไหวว่ะ เออใจหวั่นไหวว่ะอยู่โรมเหอะ ถ้าเรายึดตรงนี้ได้คือจบเลยนะ คืออังกฤษก็จะไม่มีแบบการส่งก็ จะไม่มีการส่งเครื่องบินมาโจมตีในดินแดนเราแล้วตอนนั้น แต่ตอนนี้คือมันยังมีไงเห็นปะน่านฟ้าเราแดงๆอยู่เลย แต่เรามีเครื่องบินอยู่แล้วแต่เรามาคุ้มกันนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร กระจายกระจายกันไป โอเค อังกฤษมันส่งเป็นเครื่องบิน อันนี้เข้ามานะครับเป็น fighter แล้วก็ bomber เดี๋ยวไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับเราหรอกเพราะเราโหด ต่อเลย ตอนนี้คือเราซื้อของจากโซเวียตนี่คือเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆโอ้ยกองเรือสู้ไม่ได้เลย โดยมันสามารถมันโดนที่เรือดำน้ำอะเนาะ ก็ไม่ค่อยหนักหนาสาหัสสากรรจ์มาก แต่ตอนนี้คือ ลุยต่อครับชิวๆ คอมมิวนิสต์สากล โอเคครับเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามา เดี๋ยว EP หน้าเราต่อละกันแต่ตอนนี้ก็คือเราอะเป้าหมายหน้าเป้าหมายหน้าของผมเลยนะผม spoil เลยก็คือการที่เราต้องยึดไคโรให้ได้ครับ เราต้องยึดแอฟริกาให้ได้เพราะตอนนี้คือผมเสียไปแล้วผมมีแค่ดินแดนตรงนี้คือตรงเดียวที่ผมไม่ได้เรียกเข้ามา ประมาณนี้ครับยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงขอฝากไว้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ